กระแสการเมืองไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อชื่อของประยุทธ์จันทร์โอชาปรากฏบนหน้าสื่อและโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง หลังหายจากพื้นที่ข่าวไปพักใหญ่ วันนี้เขากลับมาพร้อมสัญญาณใหม่ที่หลายคนจับตามอง โดยเฉพาะผู้สนใจการเมืองและผู้ติดตามสถานการณ์บ้านเมือง ที่ต่างสงสัยว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะหมายถึงอะไร เป็นเพียงการออกมาแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์สำคัญของประเทศ หรือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองลึกๆที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง กระแสเริ่มแรงขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันหนึ่ง เมื่อคลิปวิดีโอสั้นๆปรากฏบนแพลตฟอร์มออนไลน์มีภาพของประยุทธ์เดินออกมาทักทายผู้ที่มาร่วมงานสาธารณะ แม้จะเป็นเหตุการณ์ธรรมดาแต่สีหน้าน้ำเสียงและถ้อยคำที่เขาพูดทำให้คนจำนวนมากรู้สึกได้ถึง บางอย่างที่ดูเหมือนว่ายังไม่จบจากเวทีการเมืองไปเสียทีเดียว ผมยังติดตามทุกเรื่องนะครับ คือประโยคที่กลายเป็นกระแสถูกแชร์ต่อหลายหมื่นครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ประโยคนี้เพียงประโยคเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้หลายคนมองว่าเขาอาจกำลังเตรียมส่งสัญญาณให้ผู้สนับสนุนรับรู้ว่าเขายังไม่หายไปไหน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการเมืองไทยเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ความขัดแย้งความไม่แน่นอนและการต่อรองอย่างเงียบภายในพรรคต่างๆชื่อของผู้นำเก่าผู้นำใหม่และบุคคลสำคัญหลายรายปรากฏขึ้นในทุกมิติของข่าวการเมือง การกลับมาของประยุทธ์ในครั้งนี้จึงยิ่งถูกตีความว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ตำแหน่งสำคัญหลายด้านกำลังถูกทบทวน และทิศทางของประเทศยังไม่ชัดเจน ในเหตุการณ์ล่าสุดประยุทธ์ได้พูดถึงประเด็นการบริหารประเทศในเชิงกว้าง โดยเน้นหนักไปที่ความสำคัญของเสถียรภาพ การทำงานที่ต้องยึดประโยชน์ของชาติเป็นหลัก และการเรียกร้องให้คนไทยจับตาทิศทางประเทศอย่างมีสติ บทพูดของเขาไม่มีการกล่าวถึงใครหรือพาดพิงพรรคการเมืองใดโดยตรง แต่โทนของคำพูดนั้นทำให้คนจำนวนมากรู้สึกว่ามันคือ ข้อความทางการเมืองที่สื่อถึงความพร้อมกลับมามีบทบาทอีกครั้งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญบางรายวิเคราะห์ว่า ประยุทธ์อาจกำลังประเมินกระแสสนับสนุนของประชาชน ว่าหากตนกลับมาเคลื่อนไหวหรือมีบทบาทเพิ่มขึ้น จะยังมีฐานเสียงเดิมพร้อมยืนอยู่ข้างเขาหรือไม่ ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าเขาเพียงต้องการแสดงตัวในฐานะผู้นำเก่าที่ห่วงใยประเทศ และยังอยากมีส่วนร่วมในการให้ความเห็นในประเด็นสำคัญต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางแก่รัฐบาลที่กำลังดำเนินงานอยู่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้สัญญาณครั้งนี้ยิ่งน่าสนใจ คือการที่ประยุทธ์ใช้ถ้อยคำในลักษณะระมัดระวัง แต่สื่อถึงความพร้อมอย่างเงียบๆ ผมยังอยู่ตรงนี้ ผมยังติดตามทุกเรื่อง ผมอยากเห็นประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้คือประโยคที่ถูกนำไปตีความอย่างหลากหลายในโลกออนไลน์ บางคนมองว่าเขาอาจเตรียมบทบาทใหม่ บางคนคิดว่าอาจเป็นการเตือนฝ่ายการเมืองที่กำลังขัดแย้งกัน ขณะที่อีกหลายคนมองว่าเขาอาจต้องการเพียงให้กำลังใจประชาชน เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวใดๆของบุคคลระดับผู้นำเก่าความสนใจของสังคมย่อมหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในโลกยุคดิจิทัลที่ข่าวสารกระจายอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ภาพความเป็นผู้นำของประยุทธ์ที่เคยถูกวิพากษ์และถูกสนับสนุนมาพร้อมๆกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมายังคงเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของผู้คนมากมาย บางคนคิดถึงยุคที่เขาบริหารงาน บางคนหวั่นเกรงการกลับมาแต่ไม่ว่าใครจะมองอย่างไรการส่งสัญญาณครั้งนี้ก็ทำให้ทุกฝ่ายต้องตั้งคำถามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันฝ่ายวิเคราะห์การเมืองเชื่อว่าการเคลื่อนไหวนี้อาจเกี่ยวพันกับสถานการณ์ในระดับลึกของแวดวงการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวภายในพรรคต่างๆ การจัดสมดุลอำนาจหรือการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ประเทศอาจต้องเผชิญในอนาคต การที่ประยุทธ์ออกมาปรากฏตัวและพูดอย่างระมัดระวังเช่นนี้ อาจเป็นการส่งข้อความถึงคนที่เคยสนับสนุนเขา ให้รู้ว่าหากมีความจำเป็นเขาพร้อมช่วยเหลือหรือกลับมาเป็นเสียงสำคัญอีกครั้ง อีกมุมหนึ่งที่หลายคนพูดถึงคือการปรากฏตัวของประยุทธ์อาจมีในทางสังคมมากกว่าการเมือง เพราะเขาถูกเชิญให้ไปร่วมงานที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่เคยทำงานร่วมกับเขาในอดีต จึงมีการมองว่าการกลับมาครั้งนี้อาจเป็นเพียงการพบปะและแสดงมิตรภาพ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการปลุกกระแสที่สังคมตีความเกินกว่าตัวเหตุการณ์จริงเสียอีก ไม่ว่าจะตีความแบบใดสิ่งที่ชัดเจนคือชื่อของประยุทธ์ได้กลับมาอยู่บนพื้นที่ข่าวอีกครั้ง และการส่งสัญญาณครั้งนี้ทำให้ทุกสายตาหันมาจับจ้องเขาอีกครั้ง การเมืองไทยอาจไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน แต่ทุกการเคลื่อนไหวของบุคคลสำคัญย่อมสร้างแรงสะเทือนระดับหนึ่งเสมอ และการปรากฏตัวของประยุทธ์ครั้งล่าสุดก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านั้น คำถามสำคัญคือ จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาจะส่งสัญญาณอะไรอีกไหม หรือจะเงียบหายไปแล้วรอจังหวะใหม่ สังคมไทยยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการขยับของผู้นำเก่าคนนี้อาจมีผลต่อภาพรวมของประเทศ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยแต่แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ว่าเจตนาที่แท้จริงของเขาจะเป็นอะไร สัญญาณใหม่ที่เขาส่งออกมาได้ทำให้การเมืองไทยเริ่มร้อนแรงขึ้นอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้